วันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะเหลือแค่ 7 มาตราเท่านั้นค่ะสำหรับงบประมาณปี 68 นะคะซึ่งต้องบอกว่าสสจากพรรคประชาชนนั้นวันนี้แทบจะโชว์เดี่ยวเลยค่ะเพราะว่าเป็นฝ่ายค้านพรรคใหญ่พรรคเดียวแล้วนะคะได้อภิปรายงบหลายกระทรวงแล้วก็เสนอตัดงบค่ะล่าสุดนั้นเสนอตัดงบในส่วนของสสค่ะเพราะมองว่าเป็นการซ้ำซ้อนนะคะโดยเฉพาะงบค่าอาหารค่ะขณะที่ประธานวิปรัฐบาลก็มั่นใจในเสียงที่จะลงมติในวันนี้ค่ะ มาไล่เรียงกันเลยตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะวันนี้วันสุดท้ายสำหรับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 ค่ะวงเงิน 3.75 ล้านล้านบาทนะคะปรับลดไปกว่า 7,824 ล้านบาทค่ะซึ่งเป็นวาระที่ 2 และ 3 แล้วค่ะวันนี้เริ่มด้วยมาตรา 25 งบประมาณของกระทรวงสาธารณสุขค่ะเป็นที่สังเกตนะคะว่าการอภิปรายของสสพรรคประชาชนนั้นไม่ต่างจากการอภิปรายไม่วางใจย่อยๆเลยทีเดียวค่ะแม้ว่าสุดท้ายเสียงส่วนใหญ่จะเห็นชอบกับการแก้ไขของกรรมาธิการแต่ว่ามีการเปิดโปงหลายโครงการค่ะอย่างเช่นนายศาสวัตรคุ้มคงค่ะสสจังหวัดชลบุรีจากพรรคประชาชนนั้นเสนอปรับลดงบของกระทรวงสาธารณสุขในส่วนของการไป World Expo Osaka ทำรถโชว์ค่ะเพราะผู้ที่ได้ประโยชน์คือโรงพยาบาลเอกชนและมองว่าการจัดสรรงบประมาณยังกระจุกตัวไม่เหมาะสมแล้วก็ขาดบุคลากรทางการแพทย์อยู่นะคะการอภิปรายในมาตรานี้นั้นดุเดือดขึ้นมาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับทางพรรคประชาชนเท่าไหร่แต่ว่าเกี่ยวกับคนในพรรคประชาชนที่มีการพาดพิงค่ะถึงนายอนุทินชาญวีรกูลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเมื่อสสพรรคประชาชนบอกว่าส่งเรื่องร้องเรียนความเดือดร้อนของประชาชนไปให้ก็ไม่รับร้อนถึงนายสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องสสกระบี่ซึ่งเป็นลูกพรรคลุกขึ้นประท้วงค่ะและหลังจากนั้นนายอนุทินพร้อมด้วยสสพรรคภูมิใจไทยลงมาแถลงค่ะยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับนายประเสริฐพงษ์เลยค่ะดังนั้นช่วยระมัดระวังคำพูดหน่อยควรจะมีจริยธรรมนะคะแล้วก็ต้องพูดความจริงค่ะไปฟังเสียงของทั้งสองฝ่ายค่ะ
ในกระทรวงสาธารณสุขต้องมีการปฏิรูปครั้งยิ่งใหญ่ผมผิดหวังกับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขสมัยที่แล้วครับผิดหวังมากเจอในสภา 2-3 ครั้งบอกว่าจะรับเอกสารจากผมสุดท้ายพอเขียนให้ก็ไม่รับวันนี้กลับมาไปว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ไม่รู้ว่าจะรับอีกหรือเปล่าเวลามาเอาปัญหาพี่น้องประชาชนมาฟ้องผ่านสภาแห่งนี้ผิดหวังจริงๆทั้งที่มีสสเขตในพื้นที่กระบี่สองผม3 คนแท้ๆแต่พัฒนาไม่ได้เลยแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับท่านประธาน
ผมรู้จักสสพรรคประชาชนมากมายมีความเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับแต่สำหรับนายประเสริฐพงษ์วันนี้ผมไม่เคยรู้จักไม่เคยพบไม่เคยคุยด้วยนะครับก็ขอยืนยันตรงนี้ว่าเขาไม่ได้พูดความจริงในส่วนที่เขา อ้างว่าเขาเคยจะ ยื่นข้อเสนอหรือว่า นำเอกสารใดๆมาให้ผมนะครับก็ตรงนี้ก็เป็นไม่ต้องไปพูดเรื่องอื่นเอาแค่ตรงนี้ก็รู้แล้วว่าเขาพูดโกหกนะครับขอบคุณครับ
ขณะที่งบของกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะฝ่ายค้านเสนอปรับลดโครงการซอฟต์พาวเวอร์ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมจำนวน 6 โครงการค่ะวงเงินกว่า 762 ล้านบาทค่ะแบ่งเป็นโครงการด้านอาหารและก็แฟชั่นนะคะปรากฏว่าเป็นค่าจัดเลี้ยงอาหารค่าเครื่องดื่มในการอบรมถึง 289 ล้านบาทหรือ 60% ของโครงการค่ะและยังมีค่าใช้จ่ายเข้าค่ายเวิร์กช็อปเพื่อเสนอคอนเทนต์อีกแล้วก็ยังมีการจ้างอินฟลูเอนเซอร์ร่วมทำคอนเทนต์ในวงเงินที่สูงด้วยค่ะ
นี่คือค่าจัดเลี้ยงอาหาร 60% ของโครงการ ถ้าท่านประธานลองนึกภาพนะครับ การอบรมครั้งหนึ่งมีคนมา85 คน100 คน เราไม่จำเป็นต้องคิดที่รายหัวราคาแม็กซิมัม500 บาทต่อวันหรือคิดเต็ม แน่นอนการคิดราคาแบบนี้มันเป็นไปตามระเบียบมาตรฐาน แต่ถ้าเขามาอบรมพร้อมกันมากๆ มันสามารถบริหารจัดการได้ด้วยต้นทุนที่ต่ำลง อันนั้นเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับ
การอภิปรายก็ดุเดือดขึ้นอีกครั้งเมื่อช่วงเย็นค่ะเมื่อสสพรรคประชาชนอภิปรายให้ตัดงบประมาณในส่วนของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภานะคะโดยในส่วนของทางด้านสสมองว่าเป็นการใช้งบประมาณซ้ำซ้อนค่ะเพราะว่าได้งบเพิ่มขึ้นมาอีก 10% นะคะขณะที่จำนวนสวนั้นลดลงค่ะแล้วก็การใช้งบนั้นไม่ตรงกับวัตถุประสงค์แล้วก็เสนอตัดงบประมาณในส่วนของสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรด้วยค่ะโดยเฉพาะในส่วนของค่าอาหารของสมาชิกค่ะที่รับประทานกันครบทุกมื้อนะคะในวันประชุมค่ะวันประชุมนั้น 700,000 บาทเลยทีเดียวค่ะต่อวันนะคะแล้วก็ยังซ้ำซ้อนในการประชุมของคณะกรรมาธิการอีกร้อนถึงรองประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งนั่งอยู่บนบัลลังก์เป็นประธานค่ะต้องตอบเองด้วยนะคะไปฟังเสียงกันเลยค่ะ
ผมว่าทำงานแบบนี้ครับแล้วมาขอเงินทั้ง 2,200 ล้านนะครับ หน้าถัดไปครับ เอาไปทำอะไรครับ แต่เมื่อไปดูงบเจออะไรครับสร้างนวัตกรรมให้สำนักเลขาวุฒิสภาเป็นองค์กรอัจฉริยะ 3.2 ล้าน เข้าไปดูรายละเอียดยิ่งตกใจค่าอาหารว่างเครื่องดื่มวิทยากรเช่าที่พักยานพาหนะจัดทำรายงานโปรเจกต์เยอะจริงๆครับ ประชาชนได้ประโยชน์อะไรครับ พอเข้าไปดูในรายละเอียดจะเห็นตัวอย่างแปลกๆครับฝึกอบรมแลกเปลี่ยนต่างประเทศ 8.4 ล้านยกตัวอย่างหลักสูตรจิตวิทยาความมั่นคง อีกอันนึงไม่ต้องพูดนะครับผมก็พูดไปแล้วโดนด่าไปแล้วปีแล้วค่าเครื่องแต่งตัวหลักหัวละพันต่อการเดินทาง
ที่คำนวณมาก็คือ39ล้านบาทครับตรงนี้แหละครับที่ผมอยากจะเรียนท่านประธานว่า วันประชุมเนี่ยเรามีอาหารทั้งเช้ากลางวันเย็นดึกแล้วก็ก่อนนอนอีกด้วยนะครับ5มื้อเต็มๆเลยถ้ากรรมาธิการประชุมกันแล้วประชุมเสร็จ ผู้แทนสามารถเดินไปที่ห้องอาหารและรับประทานอาหารได้แต่เรายังคงมีงบตรงนี้ครับที่จะให้อาหาร กับผู้แทนและผู้เข้าร่วมประชุมซึ่ง
คือผมดูแลตรงนี้นะครับก็อยากจะบอกให้ท่านสมาชิกได้เข้าใจเดี๋ยวกรรมาธิการก็ตอบได้นะครับ คือ คนกินไม่ได้ออกแบบคนกินเนี่ยครับพวกเราเนี่ยนะครับไม่ได้กำหนดนะว่าเราจะกินอาหารอะไรนะครับเขากำหนดให้เราทานนะครับทำให้เงินเหลือเยอะมากนะครับแล้วก็การบริหารจัดการเนี่ยฝ่าย บริหารไม่ได้จัดการนะครับมี คณะกรรมการที่เป็นข้าราชการดำเนินการให้เรานะครับ
ส่วนบรรยากาศในห้องประชุมในช่วงเช้านะคะในระหว่างการประชุมค่ะก็เป็นที่สังเกตนะคะว่าเห็นนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชสสกรุงเทพมหานครจากพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยป้ายแดงก็มาร่วมประชุมด้วยค่ะแต่ว่าอยู่ในอาการที่โศกเศร้าแล้วก็นั่งเช็ดน้ำตาอยู่ในห้องประชุมนะคะทำให้นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมเป็นรัฐมนตรีแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมพรรคแล้วก็กลุ่มสสเพื่อไทยแล้วก็สสภูมิใจไทยก็เดินทางมาให้กำลังใจถึงเก้าอี้ค่ะเพราะว่าทราบว่านางสาวธีรรัตน์นั้นสูญเสียบิดานะคะซึ่งนางสาวธีรรัตน์ก่อนหน้านี้ได้โพสต์อาลัยบิดาผ่านอินสตาแกรมค่ะโดยระบุว่าอาเจกเก่งมากที่สุดมาอยู่กับอาเจกก่อนเดินทางไกลค่ะ สำหรับกรอบสำหรับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะคะทางด้านของประธานวิปรัฐบาลยังยืนยันค่ะว่าเดี๋ยววันนี้น่าจะลงมติได้ประมาณ 21 นาฬิกาค่ะและมั่นใจในเสียงของรัฐบาลที่จะให้ความเห็นชอบเพื่อให้รัฐบาลนั้นเดินหน้าทำงานต่อนะคะซึ่งหลังจากนี้จะมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาในวันที่ 12 และ 13 กันยายนนี้ค่ะ
วันนี้น่าจะลงมติประมาณไม่เกิน3 ทุ่ม นะเราอย่างช้าสุดนะครับ อาจจะไวกว่านั้นก็ได้ แต่ว่าข้อดีวันนี้ก็จะได้ทราบทั้งหมดนะครับ พวกน้องๆเขาก็จะคอยเช็คชื่อแล้ว3 ทุ่มก็จะรู้ว่าใครของจริงของปลอมใครมาอยู่รัฐบาลจริงหรือไม่ รู้หมดครับวันนี้3 ทุ่ม อยู่ที่น้องๆคนนี้เตรียมเช็คชื่อเตรียมปากกามาหมดเลยตรวจสอบหมด
ค่ะและขณะนี้อยู่ระหว่างการลงคะแนนในมาตรา 34 นะคะแต่ส่วนใหญ่ก็มักจะเห็นด้วยกับเสียงข้างมากของคณะกรรมาธิการเสียงข้างมากนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะคงต้องเช็คเสียงกันนะคะสำหรับการลงคะแนนค่ะเท่าที่สอบถามจากประธานวิปก็มั่นใจค่ะว่า300 กว่าเสียงแน่นอน